สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเด้อ มื้อนี้บ่ได้พามาเบิ่งรถแทรกเตอร์เด้อจ้า มาเที่ยวงานจ้างานนี้จะเรียกว่างานประจำปีมันก็ไม่ใช่นะ ช่วงหน้าร้อน อะไรเงี้ยก็คือคนยังพักร้อนอยู่ เออ ยังลาพักร้อนอยู่โรงเรียนก็ปิด เขาก็จะมีงานประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องงานขายของจ๊อกๆแจ๊กๆเนาะจ้า แล้วก็จะมีของฟรีนำเด้อเนี่ยอันนี้ก็จะมีแครอทเขาเอามาขายร้านคุกข้างในนู่นเขาออกมาขายแบบร่วมกันอย่างที่แม่จ้ะพี่น้องคือแล้วแต่ใครจะเอาของอะไรมาขายก็เป็นงานไม่ใหญ่ แต่ก็คือถือว่าโอเคสนุกสำหรับคนนอร์เวย์เลยจ้า นี่จะมากับน้ำหวานจ้ะมากับน้ำหวานกับฟิลิปปาแม่มาก็ติดรถมาด้วยจ้ะไม่ได้ขับมาเอง อันนี้เขาให้ชิมฟรีได้นะคะเนี่ย ฟิลิปปาชิมไปแล้วบอกว่าแข็งมาก อันนี้เขาก็จะทำเป็น งานประมาณคล้ายๆ เป็นงานโอท็อปจังสี่พี่น้องโอท็อปก็คือเป็นอาหารเฮ็ดเองที่บ้าน แต่ก็ว่าไม่ได้เหมือนแบบแม่ค้าขายครีมที่บ้านเรานะต้องไปกวนหลังบ้านอะไรเงี้ยใส่ชูรสใส่ข้าวคั่วไป แล้วเอามาทาให้คนทานะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือของเขาจะทำแบบเหมือนประมาณไม่มีอย. แต่ก็คือสะอาดสะอ้านจะถามว่าไปดูหรือไม่ได้ไปดูหรอกจ้ะแต่คือบ้านเขามันต้องแบบสะอาดเป๊ะๆเนาะจ้ะส่วนข้างบนนี่มันเป็นร้านอาหารด้วยจ้ะเป็นทางเดินแล้วก็เป็นร้านอาหารแม่มาเคยไปนานแล้วจ้ะตั้งแต่เขาเปิดใหม่ๆทำใหม่ๆ อันนี้ก็หลบเข้ามาได้จ้ะหลบเข้ามาทางนี้เหมือนเดิมวันนี้ก็จะเป็นเลเลโก้จ้ะเลโก้ให้เด็กน้อยเล่นฟรีเนาะใครสนใจก็มาเล่นเด้อจ้ะเนี่ย ไม่รู้ฟิลิปปาสนใจหรือเปล่านี่ ตอนนี้คนยังไม่ได้เยอะเลยจ้ะเพราะว่ามันเป็นช่วงตอนก่อนประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่บอกว่าพี่น้อง เพราะว่าถ้าหลังประมาณสามโมงเย็นสี่โมงเย็นแล้วเด็กเขาเลิกเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะพาเด็กมาเดินเล่นเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแยมจ้ะเห็นไหมอยู่ซ้ายมือแยมรสสตรอเบอรี่รสบลูเบอรี่รสอะไรก็ว่ากันไปเอาที่ชอบนะจ๊ะเนาะเขาจะทำมาขายจะอาจจะมีราคาแพงน้อยนึงแต่ก็คืออร่อยคือเป็นเนื้อสตรอเบอรี่เยอะอันนี้ก็ให้ชิมฟรีได้จ้ะส้ม มีขนมขายไปแต่แซ่บพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าเอมม่าไม่ได้มาด้วย แต่ถ้าเอมม่ามาด้วยก็จะได้ซื้ออยู่ แล้วเข้าไปในนี้ดีกว่า เข้ามาดูเผื่อบางทีมันจะมีของลดราคานะจ๊ะเนาะพวกเป็นกับข้าวเสียคือวันนี้หรือพรุ่งนี้จะหมดอายุนี้แม่เอมม่าก็จะเข้ามาเบิ่งจ้ะ
เป็นร้านคุปเมกะข้างหน้าเนาะ
ไปเลยจ้ะไปเบิ่งนำกันก่อนจะเข้าไปเบิ่งกลับมาแวะเบิ่งร้านเบิ่งดอกไม้สวยๆจ้ะพี่น้องเนี่ยก็จะมีดอกไม้เหมือนคล้ายๆบ้านเราก็มีอ่ะ
โอ้ดอกไม้สวยจัง
อันเนี้ยดอกทานตะวันจ้ะ แล้วก็บางครั้งก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนกัน อ่าซื้อสามแถมหนึ่งประมาณนี้จ้ะบางครั้งก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดเนาะจ้ะเนาะดอกไม้กับสีสันสวยงาม ไปเข้าร้าน Coop Market ดีกว่า อืม เข้ามา Coop แล้วก็เนี่ยปลาแซลมอนเอาไปกินซาซิมิ อืม ซาซิมิแซ่บพี่น้องเอ้ย กุ้ง
โซนนี้จะเป็นอาหารทะเล
อันนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลเลยจ้ะ นี่หอยแมงภู่ไม่รู้โลละเท่าไหร่ เบิ่งไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เขาต้มเขาลวกแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นปู ปูเขาก็จะไปกินกับอย่างก็กับขนมปังมายองเนสจ้ะ อันนี้ก็เป็นปลาปลาทะเลของบ้านเขาจ้ะ แต่ถ้าจะซื้อปลาช่อนปลาหมอปลาเข็งนะบ่มีได้จ้ะเด้อ อันนี้จะเป็นปลาไซปลาโทสนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นม่อนจ้ะ เส้นม่อนสดๆเลย เนื้อเขาก็จะอร่อยกว่ากันกว่าที่ไปแช่ในช่องฟิตเนาะ เออแต่ว่าก็จะแพงขึ้นนะจ๊ะ อันนี้ปลาซาบะจ้ะ อืม ปลาซาบะ ภาษานอร์เวย์เรียกว่าปลามัคคะแลนจ้ะ จะไม่ราคาเท่าไหร่มันมีติดอยู่ แต่ว่าแม่เอมม่าไม่ได้เบิ่งเลยจ้ะเด้อ เนี่ยก็จะมีปลาไอปลาแซลมอนแบบเค็ม หรือว่าอาจจะเป็นลมควันนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยก็จะเป็นอาหารของเขาเป็นทำมาจากเนื้อปลาเห็นไหมจะเป็นเชิดคาแก่หรือเป็นอะไร นี่แหละจ้ะ fiskake เนาะอันนี้ก็จะเป็นปลาปลาที่ดองเปรี้ยวๆนัวๆก็มากินกับขนมปังเอามาต้มซุปเนี่ยก็ว่ากันไปจ้ะส่วนไก่อันนี้พวกคนไทยถือว่าโอเคสำหรับรสชาติคนไทยเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าให้อร่อยเหมือนไก่ย่างห้าดาวหรือว่าใส่รสดีชูรสบ้านเรามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแต่ก็ชอบกินมากๆอันนี้เพราะว่ามันมีมุมที่อร่อยมากก็คือเราคนไทยก็มีไก่แบบนี้นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นพวกสลัดจ้ะสลัดมันฝรั่งสลัดไอ้ผลไม้สลัดผักนะจ๊ะก็จะเป็นแฮมเป็นอะไรเขาลมควันขายเป็นก้อนขายเป็นกิโลนะจ๊ะเนาะเนี่ยเว้าแล้วก็อยากพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลก็จะเป็นเนื้อแกะเนี่ยเนื้อแกะมากับซี่โครงเนื้อหมูหมามะกาไก่กะว่ากันไปจ้ะของเขากับเป็นตาแซ่บคือกันจ้ะพี่น้องแต่ราคามันก็จะแพงแล้วแต่บางอย่างก็ถูกก็แพงเหมือนบ้านเรานั่นแหละเนาะอันนี้เนื้อสดพี่น้องพวกแม่มาจะชอบมาเอาไปจิ้มแจ่วจิ้มจุนะเนื้อสดๆอันเนี้ยร้านเนี้ยร้านคุปแม่แกคุปเคียวอืมนั่นแหละแล้วก็เอาไปอ่อมแต่ส่วนมากจะชอบซื้อไปทำแบบอย่างก็คือจุเนื้อจุเนื้อสดนะจ๊ะพี่น้องอืมแต่ถ้าเป็นตับหวานตับสดไม่มีนะต้องอยู่ในช่องฟิตอย่างเดียว อันนี้ก็โซนนี่พอดีหลีกหลีกผู้บ่าวหน่อยนึงผู้บ่าวอยู่ซ้ายมือเขามาจัดของจ้ะก็จะเป็นปอเปี๊ยะด้วยจ้ะลดราคาปอเปี๊ยะบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิแซ่บของเจ้าหลายๆพี่น้องแต่แม่เอมม่าเคยชิมดูก็ไม่ได้ว่าเขาเนาะเขาคงอร่อยเขานั่นแหละอันนี้ช่วงก่อนเที่ยงนะจ๊ะเนาะคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช่วงเลิกงานนี่จะคนเยอะเยอะกว่านี้จ้ะก็เลยถ่ายได้สบายๆน้อยนึง ฟิลิปปะอยู่ใส่นอฟิลิปปะนี่ยังไม่มา สรุปแล้วไม่ได้อะไรจ้ะก็เลยออกมาข้างนอกกับน้ำหวานอีกรอบหนึ่งจ้ะเมื่อกี้ชมไปแล้วรอบหนึ่งรอบที่สองมาอีกจ้ะ
เออ ไม่หรอกนะว่าเขาปัดนะว่าเขาปั่นแล้ว อืม แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ได้ถ่ายอืมหมดแล้ว ไม่ใช่เขาจะได้ปั่นให้เราอยู่เลยน้ำหวานลองถามดูซิมันกดไม่ลงแล้วอ่ะ ต้องกด เออ โชคดี
เครื่องคั้นเอน้ำส้มสดของเขาก็ทันสมัยพี่น้องเครื่องเบลเลอร์บราบักใหญ่หนึ่ง
อ๋อ อืม ว้าว เต็มพอดี เอ๊ะเออ มันก็ไม่แพงนะ อันนี้ให้ชิมใช่ไหมนี่ แต่บาราสมาแกทักทักอันนั้นสีม่วงๆหรือเปล่าเห็นแล้ว
ของฟรีก็มีของซื้อก็มีจ้าแม่เอมาก็ช่วยซื้ออยู่
อืม น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลจ้ะ นี่เขาทำแฮมเบอร์เกอร์นะ แอบถ่ายเขาก่อนเขาว่าเอา
เสร็จแล้วก็มากินเค้กจ้าน้ำหวานเลี้ยงเค้กแล้วก็เลี้ยงกาแฟดำจ้าแม่เอมาก็เอาสแวร์ไดสแวร์ไดก็เป็นอ่าขนมกินเล่นบ่พี่น้องหรือว่าจังไดหือนี่แหละอาหารเขาก็จะมีเค้กแอปเปิลเค้กหยังจ้ะพี่น้องแต่ว่าแม่เอมาเอาสแวร์แหละก็คือทาเนยแล้วก็ราดน้ำตาลจ้ะ
ใครทำไมเว้า ใครทำไมเว้าเก่งจัง
เออแล้วก็ใส่ชีสชีสสีน้ำตาลนี่แหละจ้ะส่วนฟิลิปปเอาไอศครีมจ้าจ่ายตังก่อนจ่ายแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้จ้ะเนี่ยเห็นวิวข้างนอกอยู่งามงามจะถ่ายบ่ได้หลายได้จ้าถ่ายได้หน่อยนึงเกรงใจเขาจ้าอันนี้กินเสร็จแล้ว
ยายยาย เอา ไปเดี๋ยวเขียนเอง
อันนี้ก็คือแม่เอมม่าถ่ายวิวข้างนอกอีกอีกด้านหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าร้านที่อยู่นี่มันเป็นร้านแบบประมาณทางเดินผ่านแต่เขาก็มาเปิดร้านแม่เอมม่าถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายแล้วแม่เอมม่าก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปตัวเองแล้วก็หันหลังแบบข้างหลังไม่มีคนเลยพี่น้องมีแต่กระจกเขาไม่ให้ถ่ายนะแม่ก็เลยไม่ถ่ายจ้าเออไม่เลยให้เลยไม่ให้ถ่ายแต่ก็ถามก็ก็เลยถ่ายทางเดินแล้วก็จะถามเขาว่าทางเดินฉันถ่ายได้ไหมพอดีเขาไม่หันหน้ามานะพี่น้องเขามีลูกค้าทั้งนั้นแม่เอ็มม่าก็จะกระแนะกระแนะกระแหน่เขาคืนจ้ะนี่แหละทำ YouTube มันไม่ได้ง่ายเลยนะจ๊ะแต่ก็จะทำอยู่ดีจ้ะเพราะชอบจ้า <laughs> อืมแล้วก็ลงมาข้างล่างอีกจ้ะพี่น้องลงมาข้างล่างเพราะอะไรมันจะมีของให้ชิมแต่คนที่เขาทำให้ชิมเขาหล่อแม่เอ็มม่าเป็นคนแบบแพ้ความหล่อก็เลยน้ำหวานพาน้าไปหน่อยก็เลยลงมาชิมจ้ะนี่แหละคนหล่ออยู่โต๊ะนี้แหละ
Yes มาแก
Ja, vær så god, bare.
ทักทัก
Sånn uh, tacofrakt-lefse du bruker? Ja, det er bare det.
อันนี้ก็จะเป็นเกมให้หมุนจ้าว่าสีแดงสีเหลืองสีดำอะไรเขาก็เขียนไว้ว่าเราจะได้อะไรเนาะแม่เอมม่าก็ลองหมุนได้น้ำโค้กโซโรนะน้ำส้มไปขวดหนึ่งจ้ะในเริ่มหมุนแล้วนี่เห็นไหมนะนึกว่าจะได้ที่เป็นแพ็คเขาเขียนเลขหกสีฟ้าไม่ได้ได้ขวดหนึ่งจ้ะแต่น้ำหวานได้ผ้าผ้าพันคอหรือคลุมคอไม่ให้ให้มันอุ่นๆนะจ้ะน้ำหวานได้ไปอันนี้แม่เอมม่าได้แล้ว นี่เลยจ้ะว่าจะเอาหกอันบ่ได้เมียพี่น้องนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นของฟรีเกมสนุกสนุกหมุนได้คนละรอบจ้ะพี่น้อง ขอเขาหมุนอีกเขาก็ไม่ให้ <laughs> นั่นนะ
ทำกับข้าวให้คุณสาจะผัดเปรี้ยวหวานให้คุณสากับลูกเนาะ เนี่ย ส่วนเอมม่าเฮ็ดอันนี้ให้จ้ะ เฮ็ดอัน มันฝรั่งบด กับทอดฮอทดอกแต่ว่าไปเล่นน้ำอีเลียหนาก่อนว่าซั่นมามื้อแลงจังสิกินว่าซั่นนั่นเด้ คุณสากินข้าวแล้วแล้วแต่ว่าเอมม่าบ่ทันได้มาเล่นน้ำอีเลียนจากอีเลียหนาแม่เอมม่าจะเทเสื้อผ้าด้วยจ้ะ เนี่ย บายไง เนี่ย อันนี้คือเสื้อผ้าพี่ออย คือเขาได้ของเสื้อผ้าสวยงามมาจากเมืองไทยเยอะมาก เอามาไม่หมดแล้วก็จะส่งทางเรือมา แต่ว่า เพิ่นก็เลยเอาเสื้อผ้ามาทิมพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาจากเมืองไทยเขาใส่จนเบื่อแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วเป็นสาวเต็มตัว อันไหนที่มันพอเก็บไว้ใส่ให้เอมม่าได้แม่เอมม่าก็จะเก็บออกเลยจ้ะเด้อ อันไหนที่เราจะไปหย่อนเราก็ค่อยไปหย่อนเนาะ หย่อนให้แบบว่า ให้คน ส่งไปแอฟริกาหรืออหย่างก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ ไฟตรงนี้มันบ่ค่อยได้ปานใดแล้วจ้ะ มันเป็นแสงระยิบระยับเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เนี่ย อันนี้ก็จะเก็บไว้ อันนี้ก็เก็บไว้ อันนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ให้เอมม่าจ้ะ เพราะเอมม่านี่ไม่ค่อยเปลืองเสื้อผ้าหรอก ส่วนมากจะเป็นชุดแบบวันเกิดอะไรที่สวยแม่เอมม่าก็ซื้อไว้ให้เนาะ แต่ว่า ส่วนมากอ่านอกจากนั้นก็คือจะเอาของพี่ออยไปใส่นะ อืม โอ้ยอันนี้สนาย อันนี้ก็สวย สวยเบิดพี่น้อง ส่วนอันนี้อะไร ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ อันไหนไม่ค่อยสวยแม่เอมม่าก็ แล้วก็คิดว่าเอมม่าไม่ชอบเนี่ยแม่เอมม่าก็จะเอา ไปหย่อนจะหย่อนที่ว่าส่วนมากต่างประเทศนะเขาก็จะหย่อน เขาจะเฮ็ดคลิปกันว่าพี่น้องพวกเมียฝรั่งจะเฮ็ดคลิปแบบว่าเอาไปหย่อน บางคนก็มันก็จะมีกล่องว่าใส่รองเท้าส่งไปแอฟริกาหรือส่งไปต่างประเทศ บางอันก็สิส่งประมาณแบบว่า พวกการกุศลเกี่ยวกับของนอร์เวย์เขาก็จะมาเอาพี่น้องเอาไปแบบเอาไปขายแบบถูกๆ แล้วก็เอาเงินเข้าการกุศลอะไรประมาณนี้จ้ะ เออนั่นละแม่เอมม่าก็จะไปหย่อนตรงนั้น สงสัยจะได้หย่อนครึ่งต่อครึ่งพูดเลยนี่ เพราะว่าเสื้อผ้าเอมม่าที่ได้จากพี่ออยก่อนหน้านี้ก็เยอะมากนะจ๊ะ เยอะหลายคือกัน นั่นแหละจ้ะบัดนี้ก็สิ สิเลือกเด้จะเลือกออกว่าอันไหนจะเอา อันไหนไม่เอาเพราะว่าคันสิมาเฮ็ดคลิปเลือกอยู่นี่ก็สิ ดุนเนาะจ้ะเนาะก็สิใช้ชั่วโมงใช้เวลาโดนเติบอยู่ อืม อันนี้ก็เป็นหงุยเป็นขุยไปแล้วจ้ะนั่นแหละจ้ะ อยากไปย้อนให้เบิ่งอยู่แต่ว่าว่างๆพุ่นละมื้อหน้าก่อนมื้อนี้ซื้อคือสิบ่ได้ย้อนหรอกพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะก็บ่มีหยังก็พาฟิลิปปาน้ำหวานพากันไปเที่ยวในเมืองซื่อๆจ้ะมันบ่ได้หยังให้กับข้าวกับน้ำอิหยังให้ลูก ที่จริงคลิปมันมีอยู่ตอนที่ลงลงจากรถขอบคุณน้ำหวานอยู่ เพราะว่าน้ำหวานพาไปเลี้ยงกาแฟกับเค้กเนาะอ่าก็ขอบคุณอยู่แต่ว่า ผัดไม่รู้มือลงลบอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแม่มาจักไปทางใดก็เลยบ่ได้ลงเนี่ยก็เลยลงสำนี้แหละแล้วขอบคุณหลายทุกกำลังใจด้วยจ้าที่เข้ามารับชมคลิปแม่แอมมาด้วยจ้า มัสวินแม่แอมมา สวัสดีจ้าบ๊ายบาย อย่ามองแม่ทำไม ดูดูสายตามัสวินมองแม่ หนูมองแม่ทำไม แย่หนูมองแม่ทำไม